เริ่มเลยฮะ
สวัสดีครับผม พี่โดมปกรณ์ลำ
สวัสดีครับผมบอยคนโสดครับ
พี่บอยออกร้องฟรีทุกจังหวัดเลย
แน่นอนผมขายของเก่ง
สวัสดีครับผมเจมส์ครับ
สวัสดีครับผมจอนนี่ครับผม
ไปทุกจังหวัดนะเราไปเล่นมาหลายจังหวัดละ
ใช่
ใช่
จอนนี่เนี่ยจะเป็นคนที่เช็คเสียงกรี๊ดได้ดีมาก
ข้างด้วยนะครับ ทำไม ทำไมพวกคุณโดนขวางกั้นล่ะฮะ เดี๋ยวความรักผมไปไม่ถึงนะ เอ้ยเดี๋ยวแล้วเขาจะเว้นเขาจะเว้นไปทำไมอ่ะ
มาปุ๊บก็สาดเลย ตรงนี้เขาเขาเขาเป็นบล็อกล็อกนะล็อกด้านนี้ด้านหน้าจะเป็นผู้สูงอายุด้านหน้าจะเป็นผู้สูงอายุหน่อย
ถึง ถึงเราจะ ฮะ
คือเขาเขายืนไม่ไหวไงเขาเลยต้องนั่ง ส่วนวัยรุ่นเนี่ยจะอยู่ตรงกลางและด้านหลัง
บูบีเพื่อนๆกำลังจะบอกว่าถึงอยู่ไกลแต่ความห่วงใยไปถึงนะครับผม
ไม่ได้บูพี่
เอ้า ต้องยอมรับเลยว่าวันนี้ สาวๆที่มาในวันนี้ สวยเกินมาตรฐานมากๆ มาสารคามครั้งล่าสุดเมื่อประมาณสามสิบกว่าปีที่แล้ว
แฟนของเรายังใส่ชุดนักเรียนมาดูกันอยู่เลยนะฮะ
ยังใส่ชุดนักเรียนมาดูกันอยู่แต่หมายถึง
แล้วปัจจุบันใส่ชุดอะไรฮะ
ไม่ใช่เขานะหมายถึงลูกของเขา
สองมือสูงสูงขึ้นมาให้ดูหน่อยแล้ว มาช่วยกันมา ที่เขาชอบไปกับใคร เขาไม่มาคุยใจก็ไปคุณต้องนอนติดใครควรมาควรมานี่มันควรมันควรมาพาเข้าไปทำไมก็ไม่รู้ก็ไม่รู้ก็ไม่รู้ไม่เข้าใจ
ต้องยอมรับเลยว่าวันนี้ สาวๆที่มาในวันนี้ สวยเกินมาตรฐานมากๆ มาสารคามครั้งล่าสุดเมื่อประมาณสามสิบกว่าปีที่แล้ว
แฟนของเรายังใส่ชุดนักเรียนมาดูกันอยู่เลยนะฮะ
ยังใส่ชุดนักเรียนมาดูกันอยู่แต่หมายถึง
แล้วปัจจุบันใส่ชุดอะไรฮะ
ไม่ใช่เขานะหมายถึงลูกของเขา
ฝั่งนี้บ้างไหมฝั่งนี้บ้างไหม
ฝั่งนี้หน่อยตอนนี้ฝั่งนี้หน่อยฝั่งนี้หน่อย
อันไหนพี่บอยไปเช็คฝั่งนี้
เอาฝั่งนี้ฝั่งนี้
ให้จอห์นนี่ฝั่งนี้หน่อย
หนึ่งสองสาม
มาแล้ว
โอ้
นี่
ตอนนี้เรดาร์พี่วอยทำงานเรียบร้อยแน่นอนครับ
ตอนนี้แย่งพี่บอยแล้ว ครับอันไหนพี่บอยเช็คตรงนี้เช็คด้านหน้าตรงนี้พี่บอย
อ่า
เออเช็คหน่อย เช็คเสียงกรี๊ด
เอาหน่อย
ไม่ใช่เช็คคน
เอาหน่อยหน้าพี่วอย
เชื่อผมไม่ไม่มีหรอก
ลองดู
เชื่อผมไม่มีหรอก
เอาลองดู อย่าไป
ผมไม่เห็นได้ยินเลยอ่ะ
ฮะ
เอางี้เดี๋ยวผมลองนับหนึ่งสองสามดีกว่าไหม
อ่า
แล้วคราวนี้เนี่ยช่วยทำให้ผมได้ยินหน่อยได้ไหมครับหนึ่งสองสามเอ้า
เย้ฮะ
บรรยากาศแบบนี้
โดมมีอะไรอยากจะบอกความรู้สึกกับเพื่อนๆบ้าง
ไม่ได้เจอมา ยี่สิบสาม ปีทำไมต้องบอก ยี่สิบสาม ปีโดมโดมเล่าก่อน Mission Four ครับออกอัลบั้ม ปี สองพันพอดี
ครับ
คนอื่นเด็กน้องๆเขาจะมา วาย ทู เค มาอะไรผมบอกเลยพวกเราเนี่ย วาย ทู เค ตัวจริง
วาย วาย ทู เค หรือ วาย ทู เค
เค
วาย ทู เค
อ๋อ
ที่หมายถึงอะไร
หมายถึงอะไร
ซิปเหรอ
โอ้โหซิปเลยเหรอ
นั่นมัน วาย เค เค
มันเป็นยุคไวที่
หมายถึงว่า
หัวหน้าคณะต้องขึ้นทีหลังสิวะ เดี๋ยวนี่มาดูลีลาพี่วอยก่อนดีไหมทำไมฮะลีลาพี่วอยอ้าวพี่วอยไหนโชว์หน่อยสิ
เออดีหน่อย ซ้อมมาทั้งวัน
ซ้ายซ้ายมือถ้าจะจีบสาวสักคนหนึ่ง
แป๊บหนึ่งคุณชงเข้มขนาดนี้ถ้าเกิดไม่เอาเขินเลยนะไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอางี้ดีกว่าผม
เออไปเลยไปเลยไปเลย
มีทางไหนไหมที่เราจะได้เป็นแฟนกันครับ
อยาก
เฮ้ยวอย
ไม่ผมยอมแพ้แล้ว
คุณเดอะออยครับ
วอยวอยกูว่ามึงปิดไมค์ได้เลยว่ะ
คุณวอยเนี่ยคุณวอยเขาเป็นคนเจ้าชู้นะ
พวกพวกพวกมึงสี่คนเนี่ยสู้ไอ้คนเดียวไม่ได้เลยนะ
เดี๋ยว
คุณเจมส์คุณเจมส์ว่าไงนะครับ
โหนี่ทั้งคมจังหวะแน่นปึ๊ก
ไอ้คุณ คุณวอยเขาเป็นคนเจ้าชู้
ไม่มีทางผมไม่ใช่คนเจ้าชู้
ยังไง
เอาจริงถ้าผมจะชู้เนี่ยผมมีชู้อย่างเดียว
ชู้อะไร
ชู้แต่เธอไม่รอบ
อะไรอ่ะ
ชอบแต่เธอไม่
เนี่ยเราอ่ะ
ไอ้ที่ search ใน Google ยังเห็นค้างในโทรศัพท์อยู่เลยนะ
เห็นเหรอ
เห็นเห็นเห็น
โอ้โหน่าจะปิดหน้าจอ
น้องบอกมาเลยว่าน้องจะเลือกใคร
เลือกพี่จอนนี่
ใช่เลือกจอนนี่ค่ะ ไม่ต้องพูดอะไรเลยก็ได้
ผู้ชนะเลิศ
อย่าทำให้จอนนี่ใจแตกนะ
แต่จริงๆจอนนี่เขามีมุกนะ
ว่าจะจีบต่อไม่จีบแล้ว
ทำไมล่ะ
จริงๆจอนนี่เขามีวิธีจีบอยู่เหมือนกันนะ
สู้ไม่ได้
จอนนี่
ร้องเพลงไหมร้องเพลงไหม
พยัญชนะหน่อยไหมพยัญชนะ
พยัญชนะเอาจอนนี่อะไรอ่ะ
อะไรนะ
พยัญชนะหน่อยไหม
ถ้าจอนนี่จะจีบสาวสักคนวิธีการจีบของจอนนี่เป็นยังไงครับ
พยัญชนะ
ไม่ไม่รู้เหมือนกัน
เลยอ่ะ
โอ้
เฉย
ไม่มีเกมครับไม่มีเกมไม่ไม่มี
บอกตรงๆเลยนะ
ไม่มีเกมแต่มีมีแต่ความจริงใจ
เดินเดิน
ไม่แล้วถ้าบอกตรงๆจะบอกเขาว่าไงฮะ
ใช่ครับ
เออสมมติว่าเดินเข้าไปเอาไหนไหนลองเดินเข้าไปบอกดิ
เออแล้วบอกตรงๆเลยอ่ะ แล้วบอกตรงๆเลยอ่ะเออ
ลองเดินเข้าไปบอกหน่อย เอาสมมติวันนี้เป็นเป็นเดทวันแรก
ประมาณว่าแบบอากาศหนาวมากอะไรเงี้ย อืม
อากาศเป็นใจ เอาจะไปไหว้เขาด้วยเดี๋ยวก่อนดิ
ขอขอ
ใจเย็น
ขอขอเพลงประกอบ
อ่ะมา
ดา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  เราไปเที่ยวที่อื่นกันไหมฮะ
วะ
เฮ้ย ชวนไปเลยเหรอ
นะผมบอกเลย
ไม่ได้มือถือนะฮะ มือถือไม่ได้พกมาไฟแช็กก็ได้ครับพี่
ทุกชีวิต เอไว้แห่งความฝัน
ไม่ใช่ทะเลใจนะทะเลดาว
ทะเลดาวทะเลดาว เอาให้เป็นการแบบโอ้มุกเล็กมุกน้อยเล่นเก็บเละเทะโอเคครับมาเรามาฟังกันดีกว่ากับ
ร้องเพลงกันดีกว่าครับ
We Are Generation Next ครับ
จะมีให้เธอไม่เปลี่ยนไป คือรักที่ห่วงใย รักที่จริงใจ สวยมากๆครับ พี่ดังๆมาเลย ว่าฉันไม่รู้ไม่รู้ไม่ทันเธอเธอคิดอะไร ไม่มีใครมารักกับฉัน
ต้องคอยเพราะไม่มีใคร
ไม่รู้เมื่อไร ที่เธอจะมาหา คบกันมาดี
ก็แล้วทำไม
ในวันนี้เธอดูเปลี่ยนไป
เหมือนไม่ใช่คนเก่าไม่เข้าใจ
ก็ไม่รู้ ว่าเธอเป็นอะไร ทิ้ง
ไม่เหงา
เพียงแค่คิดขึ้นมาก็ใจหาย
เจ็บแผลขึ้นมาทันที อกหักใช่ไหมอย่างนี้ ช่วยไม่ได้ ช่วยดูบ้าง
มีเว่าเธอจะคิดอย่างไร อยากให้ใจเรานั้นตรงกัน บ่อยครั้งที่ฉันแอบคิดแอบฝัน อยากให้เธอส่งใจให้มา ไม่เคยมองใครไม่คิดว่าใครดีกว่า ให้มองบนฟ้าก็มีหน้าเธอบนนั้น
ใครที่ยังโสดก็พี่วอยก็ยังโสดอยู่นะครับ
ใช่ครับ ทุกคนน่ารักมากครับแล้วเจอกันใหม่ครับผมรักทุกคนครับ
รักความสุขให้เธอได้ยืนทำให้เธอมั่นคง รักความต่อชีวิตให้เธอยืนถึงลมหายใจรักให้ความอบอุ่นให้เธอสอง รักกันให้ทุกสิ่งรักกันให้ทุกอย่างโอบกอดเธอและฉันเป็นปรากฏการณ์ที่เหนือธรรมชาติอันยิ่งใหญ่เป็นปรากฏการณ์